มาถึงองค์กรยักษ์ใหญ่องค์กรที่ สอง ค่ะ ที่มีการปรับเปลี่ยนระบบการประเมินผลงานนะคะ องค์กรนั้นก็คือองค์กรที่ชื่อว่า Adobe ค่ะ Adobe นะคะก็เป็นองค์กรที่เราใช้โปรแกรมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Photoshop พี ดี เอฟ เป็นตระกูล เอ ไอ นะคะ เหล่านี้ที่เป็นตระกูล Adobe ถือว่าเป็นบริษัทที่ขายสินค้าโปรแกรมที่ใช้กันทั่วโลกนะคะ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ใช้กันทั่วโลกนะ ทีนี้ Adobe เองเนี่ยใช้วิธีการประเมินผลเนี่ยในการศึกษาเนี่ยเล่าว่าเขาใช้วิธีการ ranking บวกกับใช้ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ประเมินผล หลังจากที่เขาได้ประเมินผลประจำปีอะค่ะ ก็จะมีประมาณเขาตั้งโควต้าไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ให้เป็นกลุ่มคนที่เรียกว่า high performance ต่อจาก high performance เนี่ยจะเรียกว่ากลุ่ม solid และสุดท้ายก็เรียกว่า low performance เขาแบ่งคนออกเป็น สาม กลุ่มแบบนี้นะคะสำหรับ Adobe เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะทำทำการให้เขาเรียกว่าให้โบนัสหรือให้เงินเดือนในแต่ละกลุ่มเนี่ยที่ลดหลั่นกันไป ซึ่งไอ้วิธีการแบ่งคนออกเป็น สาม กลุ่มแบบนี้ปรากฏว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันสิ้นเปลืองเวลาของผู้จัดการฝ่ายมาก ในการศึกษาเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าผู้บริหารระดับผู้จัดการเนี่ยต้องใช้เวลานะคะ ทุ่มเทกว่าจะได้ performance ของแต่ละคนออกมาเนี่ยกว่า แปดหมื่น ชั่วโมงต่อปีเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อที่จะทำไอ้ performance review แบบที่เล่าแบบนี้นะคะ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุของการที่ทำให้คนเนี่ยใน Adobe เนี่ยลาออกกันเป็นจำนวนมาก นอกจากใช้เวลาเปลืองแล้วนะ พนักงานก็ยังรู้สึกว่าไม่โอเคกับวิธีการหรือผลการประเมินนี้ด้วยนะคะ ในเวลาต่อมาค่ะ ซี อี โอ ซี อี โอ นะคะ ก็เลยประกาศยกเลิกวิธีการประเมินผลแบบนี้ออกไปค่ะ จากบริษัทนะคะ ใช้วิธีการที่เรียกว่าเช็คอินเข้ามาแทนค่ะ เป็นยังไงนะคะ มาตามมาดูกันค่ะ วิธีการการเช็คอินนะคะ เขาจะสร้างบรรยากาศแบบสบายๆค่ะ ในการพูดคุยกันระหว่างพี่กับน้องนะคะ เพื่อที่จะคุยกันในเรื่องของผลงาน ให้เป็นให้เป็นลักษณะของการคุยแบบว่าไม่ได้เป็นผู้จัดการกับพนักงานแบบเป็น Official แบบที่เราคุ้นเคยกันนะคะ สร้างบรรยากาศดีๆ เป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ไม่ต้องมีเอกสารอะไรที่แบบว่าเป็นแบบ formal มากนะ แบบมีเอกสารมาติ๊กติ๊กติ๊กอันนี้ยกเลิกให้หมดเลยนั้นเขาต้องการสร้างบรรยากาศแล้วก็ culture ให้มันมันเปลี่ยนไป อันนี้คือแบบที่เขาทำแต่เขามีธีมค่ะ เขาบอกว่าเวลาที่คุยกันสบายๆเนี่ยให้คุยกันอยู่ สาม เรื่องดังนี้นะคะ ที่คุณจะต้องคุยกันก็คือ หนึ่ง ให้คุยถึงเรื่อง expectation หรือว่าความคาดหวัง อันที่หนึ่ง สอง ค่ะ ให้คุยกันให้ feedback กัน และ สาม คือให้คุยเรื่อง growth and development สามเรื่องค่ะที่เวลาที่คุณนั่งลงนะคะ สบายๆ สิ่งที่คุณจะต้องคุยอันที่หนึ่งคือ คาดหวังอะไร อันนี้ความคาดหวังเป็นความคาดหวัง อันนี้ต่ายอาจจะขอเสริมจาก งานงานการศึกษางานวิจัยนี้นะคะ คือต่ายเชื่อว่าเวลาที่มีการพูดถึงความคาดหวังเนี่ยมันเป็นเรื่องของทั้งคู่ค่ะ เราในฐานะพี่หรือหัวหน้าคาดหวังอะไร และน้องในฐานะที่เป็นน้องในทีมหรือว่าเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาคาดหวังอะไรจากหัวหน้างานเพื่อ support เช่นเดียวกัน อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งในการที่เกิดการคุยกัน สองนะคะ เรื่องของการ feedback พอคุยถึงความคาดหวังเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือคุยถึงเราควรจะ feedback กันนะคะคำว่า feedback เนี่ย มันน่าจะเป็นบางองค์กรเท่านั้นที่มีความรู้สึกเท่าที่ต่ายสัมผัสมานะคะคำว่า feedback อ่ะจริงๆมันควรจะเป็นเชิงบวก feel feeling อ่ะความรู้สึกของพวกเราอะนะคะแต่ก็น่าแปลกเหมือนกันที่คนไทยแบบว่าใช้คำว่า feedback แล้วรู้สึกไปทางไปทางรู้สึกลบเหมือนโดนโดนด่าโดนว่า ซึ่งความจริงๆแล้วอ่ะการ feedback ที่ที่ถูกต้องนะคะมันจะมันจะไม่ได้บวกหรือไม่ลบขนาดนั้นมันคือการพูดความจริงนะคะถึงกัน อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในแบบในส่วนที่สองที่ควรจะเกิดขึ้นหลังจากที่เราบอกความคาดหวังกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ตามด้วยการ feedback และสามค่ะคือการที่คุยกันถึงเรื่องการที่ว่าเราจะเติบโตหรือพัฒนาในมุมของผลงาน ในมุมของ skill set ที่เราจะทำนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของการเติบโตในองค์กร หรือเราจะคุยเรื่องนี้ก็ได้ค่ะ คุยเรื่องการเติบโตในเส้นทางอาชีพ career path แล้วน้องคาดหวังว่าจะทำงานแล้วจะเติบโตไปในเส้นทางนี้ได้ยังไง พี่จะสนับสนุนผมหรือหนูยังไงคะ คุยได้หมดเลย อันนี้คือลักษณะของการ check in แบบสบายๆ แบบพี่ Adobe เขานะคะ ซึ่งพอ Adobe เขาเปลี่ยนนะคะ จากการที่ประเมินแบบเดิมมาเป็นแบบนี้นะคะ คือนั่งกันนั่ง check in แล้วคุยกันสบายๆ สามหัวข้อเมื่อที่เล่าให้ฟังเนี่ย ปรากฏว่า พนักงานลาออกลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
Wow!
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าแบบ เยอะมากนะคะ ที่ อัตราการลาออกลดลง จากเดิมเนี่ยอาจจะสูงแต่เขาไม่ได้บอกไว้นะคะว่าเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากที่ได้ทำสิ่งนี้ลงไปแล้วอะค่ะ การลาออกลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันนะคะ คนที่ทำงานแล้วผลงานไม่ตรงกับสิ่งที่หัวหน้าคาดหวังอะก็มีการปรับปรุงและแก้ไขทันที ในสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่ เขาปรับมาเป็นการแบบนั่งคุยกันนะคะ แน่นอนต่ายก็เชื่อว่ามันเกิดขึ้นในองค์กรนี้นะ เพราะว่ามันมีการพูดคุยกัน แล้วก็บอกความคาดหวัง ฉะนั้นอะไรที่มันไม่ตรงความคาดหวังมันได้ปรับจูนกันไง แล้วไม่ต้องรอปลายปี ทีนี้มันก็เลยทำให้ผลงานเนี่ยมันกลับมาดีขึ้น สำหรับเคสของ Adobe เนี่ยต่ายเชื่อว่าในประเทศไทยหรือพวกเราเองหลายๆองค์กรเนี่ยก็เริ่มมีการใช้กันแบบนี้เกิดขึ้นนะ แต่อย่างที่บอกค่ะ อาจจะใช้คู่กันไปกับตัว เค พี ไอ เดิมนะคะใน เค พี ไอ มันก็ยังไม่ได้แบบผิดอะไรนะคะ เพียงแต่ว่า ถ้าจะถ้าจะเพิ่มขั้นตอนบางขั้นตอนขึ้นไปแบบที่เป็นตัวอย่างแบบที่สองเนี่ยมันก็อาจจะช่วยทำให้ เขาเรียกว่าการพูดคุยของพี่พี่ๆน้องๆของเราเนี่ยมีความสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะก็คือตัวอย่างของบริษัทที่สองนะคะที่ปรับเปลี่ยนวิธีการประเมินผลงาน Adobe ค่ะ
ดูคลิปกันจบแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าคลิปของต่ายมีประโยชน์มีความรู้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้กระต่ายด้วยนะคะอ้อแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่ต่ายลงคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย